สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เป็นคลิปดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดนะคะ ชาวธาตุไฟ ความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภานะคะ เดือนแห่งความรักจะเป็นอย่างไร ของคนโสดนะ เรามาดูกันนะคะ และคนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไงนะ ดูเหมือนตัวคุณเป็นคนที่ชัดเจนมากในความรู้สึกนะ เป็นคนที่ ที่แบบดู ดูลุยๆอะนะคะ ดูตรงไปตรงมา ถ้ารักก็แบบอารมณ์รุนแรง รักแบบรักแรงเลยค่ะ เป็นความรักที่ธาตุไฟเนาะ อืม ลักษณะแบบชัดเลยนะคะ ของชาวธาตุไฟ เมื่อก่อนเหนื่อยนะ เหนื่อยมากเลย ทุกข์มากเลยนะคะ ทุกข์มากเลยในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ เป็นคนมีเสน่ห์แล้ว เป็นคนเจ้าชู้ด้วย มีความรัก มีคนรักมากมาย แต่ยังเลือกไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ ชาวธาตุไฟ ยังเลือกไม่ได้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ พรั่งพร้อมด้วยทุกอย่างนะคะ ก็เลยทำให้มีคนที่จะมาหลงรักคุณ มา มาจีบคุณนะคะ เยอะ แต่คุณก็ยังไม่เลือกใครสักคนนะคะ หรือบางคนอาจจะยังเลือกไม่ได้ก็ได้นะคะ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะคบตกลงจริงใจกับใครคนไหน ช่วงนี้ขอบริหารเสน่ห์ไปก่อนและกัน อาจจะเป็นประมาณนั้นนะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ คุณ คุณถือดาบไว้อยู่อะ คุณยังไม่เลือกใครอะ อืม คุณยังไม่เลือกใคร คุณยังอยากโสด อยากใช้ชีวิตแบบเนี้ย ชอบในเรื่องของความเป็น เป็นอิสระ ยังไม่ต้องการที่จะผูกมัดกับใครนะคะ อืม แต่ว่าคุณก็ยังเล็งๆอยู่นะ เห็นเหมือนกับว่ายังมอง ยังเล็งๆไว้อยู่ว่าจะใช่คนนี้ไหมนะคะ แต่ก็ยังไม่ ไม่ตรง ไม่หมายถึงว่า ไม่ปรงใจรักใครชัดเจน ขอใช้ความรู้สึกแบบโสดดีกว่านะคะ โสดดีกว่า อืม ให้ความรักกับตัวเองนะคะ ยังไม่อยากเลือกใคร อยากใช้ชีวิตโสดๆ เป็นอิสระนะคะ ความรักเหรอ มีเข้ามา นี่ มีคนเข้ามาขอเริ่มต้นเป็นความรักที่ดีที่จะมอบให้คุณ แต่เหมือนคุณก็ ยังยังลังเลจะตัดออกไหมก็ยังไม่ <laughs> ก็ยังไม่ชัดก็ก็ยังไม่พูดนะเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยยังอยากบริหารเสน่ห์ตัวเองอยู่นี่ชาวธาตุไฟ คุณเจ้าชู้นะชาวธาตุไฟนะคะ อืม เนี่ย ด้วยฐานะด้วยหน้าตาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างดูคุณเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือไม่ก็งานสังคมก็ได้ค่ะคุณอาจจะออกงานสังคมพบปะเพื่อนฝูงนะคะเห็นมีงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานจัดเลี้ยงอ่ะคุณชอบแบบนั้นอ่ะใช้ชีวิตแบบ อิสระมากนะคะแต่ก็ยังมีคนมาจีบคุณนะคะมีเข้ามาเรื่อยๆนะเป็นคนที่ดู มั่นคงในความรู้สึกคนนี้ชัดหนักแน่นมากนะคะ อาจจะด้วยอายุน้อยมากกว่าคุณแต่คุณไม่ต้องการที่จะผูกมัดกับใครนะคะผูกมัดกับใครนะ อืม แล้วก็เป็นเด็กอีกอันนี้ก็ยังเป็นเด็กอายุน้อยมากกว่าคุณนะคะเป็นคนสดใส นี่ก็อยากเข้ามาจีบคุณนะคะด้วย ด้วยความรักที่มัน มันใสๆนะคะมันใสๆมันจริงใจแต่ดูตัวคุณก็ คุณยังนิ่งๆอ่ะอืมนั่งแบบยิ้มหวานๆสวยๆหล่อๆนะคะบริหารเสน่ห์ไป หน้าไพ่มันเป็นประมาณนี้นะคะของชาวธาตุไฟนะ คุณไม่เครียดไม่ซีเรียสเลยในเรื่องของความรักนะคะมีแต่มีแต่คนอื่นนั่นแหละ เป็นคนที่จะต้องตามตาม take care ตามง้อคุณประมาณนั้นนะคะ คอยเอาใจใส่คอยเป็นห่วง อืมชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ ถ้าเป็นคนโสดบางคนก็อาจจะโสดนานนะคะบางคนก็จะโสดนานไม่อยากเลือกประมาณนั้น ขอไพ่เพิ่มเติมให้ละกันนะคะว่าจะช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ไหม King of Wands Queen of Wands Knight of Wands โอ้ สามใบ มีทั้ง King มีทั้ง Queen มีทั้ง Knight Wands ทั้งหมดเลย ไม้เท้าทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย เป็นไพ่ที่ อันเนี้ย King of Wands อันนี้ Queen of Wands ตัวนี้ Knight of Wands นะคะ เนี่ย เริ่มต้นเลย เริ่มต้นความรัก คุณเจ้าชู้อ่ะ มีทั้งคนที่แบบ ดูดีมีฐานะ ดูดีมีฐานะ หน้าตาดี มั่นคง รวยก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็น อะไรนะ เป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนเนี้ย อืม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ เนี่ย ดูหล่อดู smart มั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ มองคิดการไกลนะคะ ทะลุปลุกโป่ง เป็นคนที่หน้าตาดีรวย มั่นคง เป็นผู้ชาย เขาก็เข้ามาจีบคุณนะคะ เข้ามาด้วยความมั่นคงมาด้วยความรัก คนนี้ก็อยากจีบคุณ อืม Queen เนี่ย Queen of Wands ผู้หญิง ผู้หญิงที่ดูมีฐานะ มีความมั่นคง เป็นคนรวยก็ได้ เป็นเจ้าของกิจการ ห้างหุ้นส่วนต่างๆ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง คิดมองการไกล เป็นคนที่ฉลาด คนนี้ก็จะเข้ามาจีบคุณ เห็นไหม นะคะ เนี่ย ส่วนคนนี้ คนนี้ดูอายุน้อยมากกว่านะคะ ดูสดใสนะ คนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทนะคะ บริษัทก็ได้ หรือไม่ก็คนที่ทำงานแบบ อ่า เป็นงานฟรีแลนซ์ก็ได้ เป็นนายแบบก็ได้ เป็นนางแบบก็ได้นะคะ คนที่ชอบแบบอิสระนะคะ แต่เขาก็จริงใจ เนี่ย คนนี้ก็อยากมาจีบคุณ นำความรัก นำความรักที่ ที่มันสดใส ที่ ที่มันดีๆ ที่แบบเป็นความรักที่ ที่เหมือนหนุ่มสาววัยรุ่นน่ะ เนี่ย คนนี้ก็พร้อมที่จะมาเริ่มต้นความรักกับคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก มีทุกสถานะเลยนะคะ เนี่ย มีทุกเลยนะคะ อืม คุณเสน่ห์แรงมากเลยช่วงนี้นะ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ เป็นอะไรที่ ที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ อืม เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลย เพราะฉะนั้นแล้วอยู่บริหารเสน่ห์ของคุณนานๆเลยนะคะ อยู่บริหารนานๆเลย อย่าเพิ่งเลือกใครนะคะ อย่าเพิ่งเลือกใคร เอาให้เจอคนที่แบบ perfect เต็มร้อยจริงๆนะคะ อืม คุณยังมีสิทธิ์เลือก อืม คุณยังมีสิทธิ์เลือกนะ คนโสด ชาวธาตุไฟนะคะ มีแต่คนอยากเข้ามาเริ่มต้นความรักกับคุณ มีสิ่งดีๆมาให้ชัดเจน มีทุกเพศทุกวัยทุกอายุเลย อืม เก่งเก่งเก่ง <laughs> ชาวธาตุไฟสุดยอด สู้ๆต่อไปนะคะ ชาวธาตุไฟบริหารเสน่ห์แบบเก่งมาก ไม่มีอะไรที่จะไปต่อแล้ว คุณเป็นคนที่ perfect แล้วคนที่เข้ามาแต่ละคนก็แบบ perfect มากนะคะ perfect มากแต่ละคนนะคะ อยู่ที่คุณแล้วแหละนะคะ อืม อยู่ที่คุณแล้วแหละนะ นะคะ โอเคนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ